หก
ศูนย์
เก้า
เก้าศูนย์เก้า
อ่าครับ
ตามนี้นะครับตาม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับปู่เทพ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เดินทางกันมาเป็นขโยง
ทางมาที่ห้วยทับทันอีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่างั้น
มาเป็นขโยง
จน
มาหาปู่เทพ
มีหลาย ๆ คนเพ่นหนีไปหลายท่านแล้วนะ
ลมน้ำห้วยทับทันเออ
เอาแต่วันนี้เรามาตามหาอาจารย์กานะครับหรือว่าปู่เทพนะครับที่สำนักของปู่เทพสำนักอะไรนะ
หรือปู่เทพ
ผมจำไม่ได้
ทิพย์สถานปู่เทพ
ทิพย์สถานปู่เทพนะครับวันนี้ที่อยู่ข้างหลังก็คือองค์ปู่
องค์ดำแสนสิริจันทราครับ
องค์องค์ดำ แสนสิริจันทราแล้วที่บนอ่ะศาลากระท่อม
ก็คือประดิษฐานดวงวิญญาณนาคราชทั้งสี่ตระกูลนำโดยท้าววิรูปักโขผู้ผู้ที่เป็นเทพารักษ์
อืม ครับ
ที่เป็นภูมิ
ครับ
ครับ
งวดที่ผมมางวดนั้นน่ะ ฟันสามห้า แต่ออกสามสองเฮ้ยสองสามสามสี่บ่จังไดวะห้าสี่โอ้มันมันขาดเม็ดเดียวดิ
จำไม่ได้
งวด
จำบ่ได้
งวดสุดท้าย
ที่ผมมา
ครับ มันมันมันลดแค่แต้มเดียว
รถแต้มเดียวผมจำได้อยู่
ครับแล้วก็มางวดสุดท้ายอีกก็ลดอีกแต้มหนึ่งอีกแปดเก้า
โอ้ อ่า
แปดหกมันก็ออกเจ็ดเก้า
อืม อ่า
แป๊บแป๊บเดียว
ไปนาน
อ่า
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาติดตามปู่เทพ
แล้วก็จบได้ข้างหลัง ยายายา
เป็นครั้งแรกเลยที่ปู่สิจับปิงปองให้พี่น้อง
ยา
อืม
YouTube
วันนี้จะจับปิงปองให้
ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจหลักของทิพย์สถานปู่เทพ
อืม
ปู่เทพเคยล่วงไหปลดหนี้ให้แต่เข้าเจ้าเลขเล่าวพัฒนา
ครับ
พลาดหน่อยเลยครับพลาดน้อยมาก
อืม
แต่คราวนี้จะขออนุญาตขอเป็นหวยใหญ่เลย
จะขอเป็นอ่ะ
รัฐบาลไทย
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 ครับ
หนึ่งกุมภาหกแปด
เพราะว่าเพิ่นต้องย่างไปย่างไปตรงนั้นเลยจกเลยเนาะ
ยาไปจกตรงนั้นเลย
ครับ
แต่ก่อนที่ปู่เทพจะไปจุดปู่เทพต้องจุดธูปบอกกล่าวท่าน
แม่น
บอกกล่าวครับ
ก่อนเนาะ
ใช่
หลังจากที่บอกกล่าวท่านแล้วปู่เทพก็จะจับปิงปองอ่ะให้ปู่เทพดำเนินพิธีกันต่อไปเลยครับไป
แม่น ครับสาธุครับ
ที่นี้เลยครับผม
นะเราตามไปดูกัน
อืม
ตามกันเลยไปเลยครับ
ตามไปดู
นี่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 เดี๋ยวปู่เทพ
ตามไปดูอ่า
ขึ้นไปเลย
ผมมีโดรนนะครับ โดรนบินไปแล้วครับผม
เคยโดนบ่ล่ะ โดนวินเนี่ยเคยโดนบ่
อืม
เดี๋ยวให้ปู่เทพนะก็จุดธูปบอกกล่าวนะ
ฮะ
จะไปอีกเลย
เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ปู่
จะมาอีก ตะดูบอก
องค์พญานาค
ตะอุบอก
ท่านได้อยู่ณที่นี้นะก็ขอให้ช่วยเปิดโชคเปิดลาภให้กับทุกๆคนที่เดินทางมาวันนี้เนาะก็ถือว่าท่านได้อ่ามีความเมตตานะมีความเมตตาในการจุดธูปจุดเทียนนะครับ
อืม
แล้วก็จะจุกนี่ปิงปองใน
อ่างทองคำ
ไห
ให้ปลดหนี้ไง
ไหทองคำไหปลดหนี้นะ
จะได้สวดชุมนุมเทวดาอีกอ่ะสาธุครับทานที่ครับ
ขออัญเชิญเทวามหาราช ณ พื้นดิน ณ อากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เถิดกายวาจาจิตตังอหังวันทามิ กายวาจาจิตตังอหังวันทามิ กายวาจาจิตตังอหังวันทามิ สาธุเด้อดวงแก้วนาคาผู้ยิ่งใหญ่ เทวดาเบื้องใต้บาดาลผุ่นในลำแยง ลูกได้แต่งขันหาหลานได้แต่งขันหาผลไม้บายสี สิ่งดีๆ ได้หามา เทพนาคาลกวนเอิญขออัญเชิญปู่ย่าท่านเสด็จสู่แดนสถานโปรดประทานความสุขความมั่งมีนำอยู่ บุญพลาสิได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ ประดับให้โลกหูกุศลแผ่บ่เสื่อมคลาย สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่านะครับดวงวิญญาณ ทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ เทพารักษ์ที่อยู่ตรงนี้นำโดยท้าววิรูปักโข บารมีปู่เทพ บารมีนาคราช องค์ดำแสงอดีจันทราพญานาคทั้งสี่ตระกูลเมื่อนี้ทีมงาน YouTube นำทีมโดยพี่นิวบ่าวฟองพอง Khon Surin TV นะครับบ่าวจิตแกนความเสือทาอุสาวเพชรนะครับ แล้วก็เพชรผ้ารวย แล้วก็หลายๆช่องนะครับ ที่ปู่เทพจำได้แน่จำบ่ได้แน่อ่ามาขอเพิ่งพาอาศัยในปู่ในยาเมื่อนี้เป็นครั้งแรกที่ปู่จะได้จับไหทองคำไหปลดหนี้ให้ FC ผู้ที่อยู่ทั้งบ้านอีพ่อแม่ผู้อยู่ทั้งบ้านได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ 2568 ขอให้แม่น ขอให้มานขอให้นำพี่นำน้องสายมูเตลูนะครับพี่น้องทั้งประเทศ ในเมื่อสิ่งนี้เมื่อสินได้อยู่ได้กินน้ำกัน ฉะนั้นก็ขออัญเชิญดวงวิญญาณปู่เด้อนะครับเตะใส่โยนใส่มือปู่ใดโยนใส่มือผมนะครับให้เลขนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เข้าสามโต เข้าสองโตแม่นๆเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคา มหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะปัจฉิมัสมิง ทีสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทีสาภาเค สันตินาคามเหติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอะโรคเยนะ สาธุเด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ
นะพร้อมแล้ว
ว่าพร้อมแล้วเราจะไปดูไห
เอาพร้อมพร้อมบอกกล่าวแล้วบอกกล่าวปู
พร้อมแล้วจะได้ไป จกไหกัน อ่ะโดนบินแล้วครับ
เอาเลย ครับ
โดนเริ่มบินแล้วครับผม
มา
อ่ะรอลูก
อ่ะ
ปลดหนี้ปลดสินไปพร้อมๆกัน
โดนบินแล้ว ครับ
ไหทองคำ
ไหทองคำ
ไหปลดหนี้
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 ครับ ปู่เทพจะใช้ไหตัวนี้ออกเลขลาว จันทร์
อืม
พุธศุกร์นะครับ ตลอดนะครับตัวนี้นะครับ ให้ทั้งหมดเก้างวด เข่าเจ็ดงวดครับ ตรงๆ แต่คราวนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้อง YouTube ช่องใหญ่อีสานใต้เฮา
ครับ
นะครับอ่าให้ปู่เทพขอเลขรัฐบาลไทย
ครับ
ให้พี่ให้น้องทั้งประเทศนะครับ ได้ปลดหนี้เปลืองสินไปพร้อมๆกัน
ครับ
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งปู่เทพครับ ขอบคุณที่ให้แนวทางพี่น้องทั้งประเทศ
อืม
ขอบคุณที่เป็นสื่อกลางให้นะครับ ที่ท่านเสียสละเวลา เสียค่าน้ำมันรถตามหาตัวเลขให้พี่ให้น้อง ให้พ่อแม่เฮาทั้งประเทศได้หมานได้โศกไปนำกัน
ครับ
ฉะนั้นเราอนุโมสาธุร่ำร่ำรวยๆไปพร้อมกันครับ
สาธ
สาธุ สาธุ
ุ
คนเลคนเลคนเล
อ่าเอาสองตัวก่อนนะครับ ปู
ขอสองตัวนะสองตัวก่อนครับสองตัวทีละ
ขอสองตัวก่อนครับ
ลูกทีละลูกว่าสันนะ
ครับเอาใส่ผ่านเนี่ยนะ
งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาเด้อปู
ครับ
นะครับ หากแมนบุญบารมีมีนะครับ ตรงนี้สิได้เกิดนะครับ ก็ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีข้าพี่น้องเมื่อนี้เมื่อสินไปพร้อมๆกัน เอาตัวหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
เอาทั้งหมดกี่ตัวห้า
สองตัวล่างก่อนครับ
สอง สองตัวล่าง
สองตัวล่างก่อน
สองตัวล่างก่อน
สองตัวล่างก่อน เอาพร้อมกันเลยไหม
เอาทีละตัวครับ
เอา
ตัวทีละ
เอา
ทีละ
ตัว
ทีละตัวสาธุเด้อปูเตเสมือแน่
ตัว
มาบ
ครับ
มา
อืม นะ ตัวแรก
ตัวแรกจะจะเป็นตัวไหน
หาเลยครับพี่น้อง
ห้า
เอาห้า
ห้ามา
ห้าหน่อยนะปู่
ครับ
แล้วเลข
ชูก่อน
ห้าอ่ะ
ห้ามา
ครับผม
สู้กัน
แล้ว
ชูก่อน
สู้กัน
ชูนิดนึงครับ
ช่วยเห็นทุกช่องก่อน
สู้กันครับเออห้าห้ามาแล้วครับ
อ่าเออห้าช้าๆเออโอเค
หามาแล้วครับ
ครับ
หามาแล้วพี่
อืม
ห้า
น้องหามาแล้วครับ
ครับ
ผมนี่หามาแล้ว
ห้า
เอาห้า
ครับ อ่ะนะครับ
ห้าครับอ่ะ
ชัดเจนครับ
อ่าห้า
ชัดเจน
ตัวที่สองนะครับ
อืม
ตัวที่สองนะครับ
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะครับ ขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เด้อปูเด้อเตะใส่มือเด้อปูเด้อ
อืม จืดจืด
บอกว่าทีมใส่ก่อนบอก
มันเหลือหลายบ่ครับ
ที่นั่น มีกี่ลูกครับเยอะไหม
ก็เหลือห้าอีกสองตัว
โอ้ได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 ้
โอเคก็ห้าสามตัว
ครับ
เออลงไป
ได้ได้
สามชุดเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องลงเลยครับ เอาไว้อย่างนี้แหละ
อ่าอ่าเอาเอาเอา
เอาปูเด้อปู
บึ๊บ
ป้าบ
บึ๊บเจ็ดบ่
เจ็ด
จับขึ้นมาค่อยๆแท้
ห้าเก้าครับ
เก้าครับ
ห้าเก้า
เก้า
อ่ะ
เก้า
ปู่เทพ
ห้าเก้า
เทพถือถือ
ถือถือทั้งคู่เลยครับถือทั้งคู่เลยครับ
ยกขึ้นมา
ขึ้น
โอเค
ห้าเก้าอ๋อห้าเก้า
ครับผมครับผมเก้าไป
อืม
อ่ะดูทีละช่อง
อ่านี่นะครับสองตัวนะครับสองตัวนี่
ช้าๆครับผม
เทพ
ช้าห้าเก้าครับ
ให้อ่าหมุนหมุนเบาเบาเบาๆทยอยมาครับทยอยมาเรื่อยๆนะ
ห้าเก้า
ครับให้ทุกๆคน
ห้าเก้าครับห้าเก้า
ทุกช่องได้ดู ห้าเก้าเด้อห้าเก้านะพี่น้องพี่น้องครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวจะเขียนให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับห้าเก้าอะนะครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าเป็นที่
เอาลง
สองตัวห้าเก้า
อะปู่เทพเอาลงไปแล้วก็จับสาม
สา ธุขอสามตัวทีนี้ครับ
ตัวให้ นะอะปู่เทพ
ขนลุกเลยไม่เคยขนลุกอย่างนี้มาก่อน
อ่านี่ขอสามตัว
ขอสามตัว ขอทีละตัวเนาะ
ครับ
บ๊อบ
ที่จะออกรางวัลคือ
บ๊อบ
สามตัว
เก้า
เก้า
เก้าอีกแล้วครับ
ตัวแรกเป็นเก้าอยู่นะครับ
โอเค
เก้ามาอีกแล้ว
เก้ามาแล้วครับ
หลักหน่วยหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย
เก้า
เก้านะครับอ้าวหลักหน่วยเก้านะ
เก้ามาแล้วครับ
อ้าวหลักสิบจับต่อไปนะครับ
ไว้อย่างนี้แหละครับ โอเค
ปูเด้อปูเด้อ
เก้า
ลูกแรก
เอาเอาให้มันหมานะให้ลูกหลานปัง
เลขสามตัวค่ะบันสามตัว
ๆให้เขาลือเลื่อนสถาน
หลักร้อยได้แล้วครับ
ไปทั่ว
แล้วหลักสิบ
เป็นเลข
หลักสิบ
ศูนย์ครับ
ศูนย์
ศูนย์
ครับ
ศูนย์
เลขงามอีหลีเด้นี่
เลขงามเลขงาม
เก้าศูนย์
ครับ
อืม
หลักสิบศูนย์
เก้าศูนย์
หลัก
ศูนย์ครับ
ศูนย์
ศูนย์
อ้าวหน้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องถ่ายอีกจักโตหนึ่งหลักร้อย
หลักหน่วยครับ
อืม
อ้าว
เก้าศูนย์
หลักสิบ
ร้อยครับ
หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย
อืม
ทีนี้เหลือหลักหน่วยเนาะ
อ่าครับ
บับ
มาแล้วครับ
อย่าบอกว่าห้านะ
หก
หกครับ
เก้า
หก
ศูนย์
เก้าศูนย์หก
หก
อันนี้ได้หก
เก้า
หกเป็นเก่าได้นะครับ
อืม
หก
เก้า
เก้าศูนย์หกหกศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หก
ศูนย์หก
อ้าว
ครับ
ตามนี้
แผนกพิมพ์พิมพ์
พิมพ์พิมพ์
ทีมทีม
ลงพิมพ์
ใส่เลยครับ
เก้าเก้าศูนย์หกหกศูนย์
เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก
ล่าง
อ่ะก่อนสิพิมพ์แล้ว
ก็สิพิมพ์แล้วเรา
โอ้เราความฟงความฝันอีหยังมีบ่ครับ
ก็ก่อนที่ช่องใหญ่ ๆ พี่น้องเขาจะมานะครับ ก่อนที่แอดหลายๆช่องจะมา
ครับ ครับ
ฝันว่าเจ้าคุณบุญนายมามาที่ทิพย์สถานปู่เทพ
อืม
นะครับปู่เทพก็ยังนั่งคิดอยู่ว่าใครจะมาหาเรา ไม่คิดว่า YouTube นะครับ ช่องใหญ่ ๆ จะมาไวป่านนี้นะครับนะครับ จริงๆแล้ว มือเศร้างูมันก็ขึ้นเทิงหัวรถน้ำ
อืม
นะครับเทิงหัวรถผมนะครับ ฉะนั้นเลขหัวรถผมก็คือหาเก่าอยู่แล้วนะครับ
ตรงกันเป๊ะ
ครับตรงกันเป๊ะบ่คิดว่าเลขมันสิมันตรงกันในใจว่าสิปล่อยหาเก่าอยู่แล้วนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ ในเมื่อมาอย่างนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องที่เบิ่งในแฟนเพจตาอุ
ครับ
อายพองพอง พี่นิวคนสุรินทร์ไทยแลนด์ Khon Surin TV บาวติแกนสาวเพชรความเสือละกะนาคีแม่นบ่
นักขี้หน่อย
นาคีหน่อย
ขี้หน่อย
ครับ
หน่อย
ครับจังใดกะ ที่มาติดตามโปรเทปมื้อนี้กะสินำพี่น้ำน้องทั้งประเทศปลดหนี้ปลดสินนะครับ ไปพร้อมๆกันทั้งประเทศ
ครับ
อ่ะโชว์
นี่อ่ะ
ครับ
เลขที่
เขียนให้ดูชัด
จับได้ก็คือตัวนี้แหละ ชัดเจนแล้ว
พิมพ์จากลงพิมพ์บาวที่แกนสตึกครับ
ครับ ลงพิมพ์ใหญ่
ครับลงพิมพ์ใหญ่ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนจะบะเชงเลย
ลงตามอีกเล็กน้อยครับผมเออมันจะบ่ได้บังหนาปูครับ
ครับ
โอเคครับ
ภาษานะครับ
โยกไปเลยครับผม
ๆแค่
พี่นิว
ไปเลย
ชัดเจนครับผม
พ้องเบาอู
ชัดเจนครับ
ครับ
ห้าเก้าหกศูนย์เก้า
แคปไปเลยนะครับ
ปู่เทพบอกปู่ให้อยู่ให้แน่
ครับสาธุเด้อปูทาวิลูกปักโข นาคราชทั้งสี่ตระกูลนำทีมโดยองค์ดำแสนตดีจันทรา
ครับ
ที่ดูแลปกปักรักษาทิพย์สถานอ่าปูเทพแห่งนี้
ครับ
มื่อนี้พี่น้อง YouTube ทุกช่องนะครับมาหาตัวเลขมาหาแนวทางมาหาให้พี่ให้น้องปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
พาพี่พาน้องลำลำเรื่อยๆในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์2568
ครับ
ซื้อหยังก็ได้ครับ59แล้วก็609 นะครับ
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เง่งๆเนาะ
ครับผม
ลำลำเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านครับที่มา
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณปู่ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ